ปิดฉากลีซอจบบริบูรณ์ ในที่สุดไอ้หนูลีซอธีรเทพวิโนทัย หรือเจ้าซอที่พวกนักข่าวสายบอลไทยคุ้นเคยกันดี เพราะเจ้าตัวมีพ่อเป็นอดีตสื่อกีฬารุ่นเก่าอย่างพี่เทพ เทพชัยวิโนทัย ที่คอยปลูกปั้นลูกชายสุดที่รักมาตั้งแต่เด็ก ก็ปิดฉากชีวิตนักฟุตบอลของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เมื่อค่ำวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา ด้วยวัย 37 ปี โดยทิ้งทวนสังหารจุดโทษ เป็นประตูชัยให้กับทีมโปลิศเทโรเฉือนชนะสวาทแคท นครราชสีมา 1-0 จารึกประตูที่ 96 บนเวทีไทยลีก เก็บ 3 คะแนนเต็ม ในแมตช์ส่งท้ายเล็กแรก ต่อหน้าสาวกมังกรโล่เงินที่สนามบุญญจินดา สิ้นสุดตำนานของยอดนักเตะที่ได้ชื่อว่าสร้างสีสันให้กับฟุตบอลไทยมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ เรื่องราวของลีซอบนเส้นทางสายลูกหนังมีมากมายเหลือเกิน ครั้งหนึ่งมีคนเคยเปรียบเทียบเจ้าซอเหมือนทุเรียนพันธุ์ดีที่มีทั้งคนรักและคนไม่ชอบพอๆกัน จนถึงวันสุดท้ายเมื่อเจ้าตัวต้องอำลาผืนหญ้าเลิกเล่นไปจริงๆ เชื่อว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ใจหาย เพราะอันที่จริงทุกคนก็ต่างรักและผูกพันในตัวเขาด้วยกันทั้งนั้น ในทุกช่วงชีวิตของลีซอที่มีผู้ใหญ่หลายคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูเจ้าตัวไม่เคยขาด ไม่ว่าจะเป็นนายไบอันมาคา ประธานสโมสร BEC เทโรศาสตร์ผู้เปิดประตูบานแรกสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้กับเจ้าลีซออย่างเต็มตัว ตั้งแต่ยุควัยทีนที่เขามาเริ่มต้นกับยอดทีมดังแดนหนองจอกแห่งนี้ จนได้รับฉายาให้เป็นเจ้าชายมังกรไฟตัวจริงเสียงจริง และยังอ้าแขนต้อนรับลีซอคืนสู่เหย้าในช่วงบั้นปลายอีกครั้ง ทำให้เจ้าตัวได้กลับมาแขวนสตั๊ดภายใต้สีเสื้อเทโรสมใจ ส่วนอีกคนที่ลืมไม่ได้เพราะเป็นผู้ให้โอกาสธีรเทพวิโนทัย เข้ามามีชื่ออยู่ในทีมชาติไทยชุด U17 ปี ชุดลุยศึกฟุตบอลเยาวชนโลกที่นิวซีแลนด์ เขาคนนั้นคือน้าติ๊ก โค้ชสมชาติยิ้มสิริ ที่ตัดสินใจหนีบเอาไอ้หนูนักเตะวัย 14 ปี ไปลุยดินแดนกีวีด้วยท่ามกลางคำคอรหาเรื่องเด็กเส้น ที่ลอยเข้าหูอยู่ตลอด แต่ยอดโค้ชผู้มองกันไกลก็ไม่สน เพราะมั่นใจว่าไอ้เทพ ชื่อที่น้าติ๊กเรียกลีซอมาตลอด ศิษย์รักผู้นี้จะเติบโตไปเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยได้แน่นอนในวันข้างหน้า ซึ่งปรมาจารย์ลูกหนังอย่างน้าติ๊กก็มองไม่ผิดจริงๆ เนื่องจากในเวลาต่อมาลีซอธีรเทพ พัฒนาตัวเองจนก้าวขึ้นไปเป็นซูเปอร์สตาร์เต็มตัวในทีมช้างศึกแทบทุกชุดเลยก็ว่าได้ ผู้ใหญ่อีกคนที่มีบุญคุณเหลือล้นต่อเจ้าซอ ซึ่งหลายท่านอาจยังไม่รู้ แต่ผมขอยืนยันว่า ถ้าไม่มีบุคคลท่านนี้ เราอาจจะไม่ได้เห็นลีซอขึ้นหิ้งมาเป็นตำนานลูกหนังอย่างทุกวันนี้ก็เป็นได้ นั่นก็คือพี่วิ ลวิโหลทอง บิ๊กบอสใหญ่แห่งอาณาจักรสยามสปอร์ต ที่ทุกคนรู้จักกันดี ซึ่งเป็นผู้ที่คอยสนับสนุนทั้งผลักทั้งดันทุกวิถีทาง ให้ไอ้หนูลีซอได้มีโอกาสไปเป็นนักเตะฝึกหัดในทีมเยาวชนคริสตัลพาเลสบนเกาะอังกฤษ ทำให้เจ้าตัวบ่มเพาะเรียนรู้วิธีการเป็นนักเตะอาชีพที่มุ่งมั่นทุ่มเท และมี passion เกินร้อยแรงม้าทุกครั้งที่ลงสนาม จนเป็นนิสัยติดตัวมาตลอด เท่านั้นยังไม่พอ ตอนที่เจ้าซอกลับจากการค้าแข่งกับเคลีเซ ในลีกเบลเยียม ก็เป็นพี่วีอีกนั่นแหละ ที่ดึงเข้ามาร่วมทัพกิเลนผยอง เมืองทองยูไนเต็ด จนสามารถคว้าแชมป์ไทยลีกมาครองได้สำเร็จ มาถึงคนสำคัญที่สุดที่อยู่เบื้องหลังลีซอในทุกเรื่องราวของชีวิต ตั้งแต่ลืมตาดูโลกมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งจะเป็นใครไม่ได้เลย นอกจากคุณพ่อเทพชัย และคุณแม่แมว พรสมจิตวิโนทัย ที่ยืนเคียงข้าง คอยเป็นลมใต้ปีกของลูกชายสุดที่รักมาโดยตลอด ภาพของวันอำลาสนามที่ตำนานหมายเลข 14 ที่ก้มลงไปกราบแทบเท้า บิดามารดาบังเกิดเกล้า หลังเกมสิ้นสุดลง นับเป็นภาพประทับใจที่ทำให้วันสุดท้ายในการเป็นนักเตะของลีซอธีรเทพ วิโนทัย จบบริบูรณ์ลงไปแล้ว ชนิดแบบสุด perfect อย่างแท้จริง